สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาแต่งกิ่งของต้นผักหวานป่าต้นที่สองนะคะ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบดูว่าเราแต่งแบบไม่ริดใบนะคะ กับแต่งแบบริดใบหมดจะต่างกันยังไงนะคะ แต่เท่าที่ย่าเคยทำมานะคะ ถ้าเราริดใบหมดนี่ปริมาณยอดของเขาก็จะแตกเยอะนะคะ แต่ถ้าเราไม่ริดใบนี่ก็แตกไม่ค่อยเยอะ แต่ยอดก็จะอ่อนนิ่มดีนะคะ เนี่ยคือต้นที่ยังไม่แต่งต้นนี้ก็สิบกว่าปีแล้วนะคะ เกือบเกือบจะยี่สิบปี แต่เขาไม่โตนะคะ เนี่ยเราไปดูเลยว่าการตัดแต่งกิ่งจะทำยังไงนะคะ กิ่งเล็กๆนะที่เราไม่ต้องการจะเลี้ยงให้เขาโตนี่เราก็ตัดออกไปเลยนะคะ บางกิ่งก็จะตัดไปจนถึงกิ่งสีน้ำตาลที่เราเหลือไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เราจะเหลือเฉพาะกิ่งที่เราจะเลี้ยงให้เขาแตกทรงพุ่มต่อไปนะ นอกนั้นเราก็ตัดออกให้หมดนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จเราก็ต้องมาริดใบเขาออกด้วยนะคะ ส่วนก้านที่มีสีเขียวนะคะของปีนี้นะคะ ออกปีนี้เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเอายอดเขา แต่ว่าเราจะเลี้ยงไว้เป็นกิ่งต่อไปนะคะ ในปีหน้าเราก็ริดใบออกแล้วก็ตัดปลายเขาเนี่ยสำหรับกิ่งนี้นะเป็นกิ่งกระโดงแรกๆนะ แล้วก็โน้มออกข้าง เพื่อที่จะสร้างต้นใหม่ ซึ่งต้นใหม่ตัวนี้เขาก็โตขึ้นแล้วนะคะ นี่ก็กลายเป็นต้นใหม่ ส่วนกิ่งกระโดงก็จะกลายเป็นกิ่งข้างนะ เป็นการแต่งทรงพุ่มของผักหวานป่าไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับต้นนี้นะย่าก็จะมีแต่งกิ่งเล็กด้วยนะ เพื่อที่จะให้เขาโตเป็นกิ่งต่อไปในปีหน้านะ ส่วนกิ่งที่โตอยู่แล้ว ถ้ายอดไหนที่เราไม่ต้องการเลี้ยงไว้ ย่าก็จะตัดออกมาติดกับกิ่งที่ตัดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการสร้างทรงพุ่มให้กับผักหวานป่า ไม่เขาแตกทรงพุ่มใหญ่เกินไป หรือว่ากิ่งเยอะเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ยอดน้อยนะคะ เพราะว่ากิ่งจะไม่สมบูรณ์นะ ยอดผักหวานป่าก็จะไม่สมบูรณ์นะ เนี่ยอย่างตอนบนนี้จะเป็นกิ่งสีเขียวหมดนะคะ เนี่ยหญ้าก็จะไม่ตัดนะ จะไม่ตัด จะเหลือไว้ เพราะว่าต้องการที่จะให้เขายาว แล้วเขาก็จะโค้งลงมา ต้นเขาก็จะเตี้ยลงนะ แต่ถ้าเราตัดสั้นเมื่อไหร่ เขาก็จะแตกกิ่งกระโดงขึ้นไปสูงอีกนะ ทำให้ทรงพุ่มใหญ่นะคะ สูงชะลูดขึ้นไป แล้วก็เป็นปัญหาในการเก็บนะ อันนี้คือใบที่เราริดออกมานะคะ เนี่ย การแต่งกิ่งผักหวานป่าแบบนี้ส่วนมากเขาจะแต่งเพื่อการค้านะคะ เพราะต้องการยอดเยอะนะ เนี่ย ถ้าแบบนี้ถ้าเราเก็บต่อเนื่องกันหลายๆเดือน ก็จะทำให้ต้นผักหวานป่าเราโทรมได้ ฉะนั้นเราก็ต้องมีเวลากำหนดในการเก็บด้วย แล้วก็พักให้ใบเขาสร้างอาหารที่จะโตนะคะ เอาอาหารไปเลี้ยงต้นเลี้ยงราก เพื่อที่จะสะสมไว้ในปีต่อๆไปนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคในการตัดแต่งกิ่งผักหวานป่าเพื่อที่จะให้ออกนอกฤดูกาลนะคะ วันนี้ย่าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ